เผยโฉม nubia Red Magic 8 Pro ยืนยันกล้องหน้าซ่อนใต้หน้าจอ พร้อมกล้องหลัง Samsung 50 ล้านพิกเซล เตรียมเปิดตัว 26 ธันวาคมนี้ ล่าสุดได้มีภาพ render อย่างเป็นทางการของสมาร์ทโฟนรุ่น Red Magic 8 Pro เผยออกมาแล้วครับ พร้อมยืนยันสเปคหลักๆ บางส่วนตามนี้ครับ โดยจะมาด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นคือ Red Magic 8 Pro และ Red Magic 8 Pro Transparent Edition ครับ สมาร์ทโฟน Red Magic 8 Pro มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยม เน้นขอบมุมชัดเจน ตัวเครื่องล้อมด้วยเฟรมแบบสันแบน มีหน้าจอ Full Screen แบบขอบบางพิเศษ พร้อมกล้องหน้าซ่อนใต้หน้าจอ ส่วนฝาหลังเป็นสีดำด้าน ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัว และยังคงมีปุ่ม trigger อยู่ที่มุมเครื่องเหมือนเดิมครับ ส่วน Red Magic 8 Pro Transparent Edition เป็นรุ่นฝาหลังใส ซึ่งจะเห็นลวดลาย Mock-up ของชิ้นส่วนภายใน ที่แสดงตำแหน่งของชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 2 และพัดลมระบายความร้อนที่มีไฟ RGB โดยลวดลายที่สกรีนบนฝาหลังจะเปลี่ยนเป็นสีทองแทนสีเทาครับ ส่วนสเปคหลักๆของทั้งสองรุ่นคือจะมีหน้าจอแสดงผลที่ผลิตโดย BOE ครอบคลุมพื้นที่การแสดงผลมากถึง 93.7%ส่วนกล้องหลังตัวหลักใช้เซ็นเซอร์ Samsung GNS ส่วนกล้องหลังตัวหลักใช้เซ็นเซอร์ Samsung GN5 ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ขนาด1ส่วน 1.57 นิ้ว นอกจากนี้ยังคาดว่าในรุ่นฝาหลังใสจะรองรับระบบชาร์จไว 156 วัตต์อีกด้วยครับ ส่วนวันเปิดตัวมีการยืนยันว่าจะเป็นวันที่ 26 ธันวาคมนี้ เวลา 15 นาฬิกาตามเวลาประเทศจีนครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ